เดิมพันเสน่หา ตอนที่ 314 หนานกงเยี่ยกลายเป็นสุภาพบุรุษ เหลิ่งรั่วปิงยิ้มด้วยความจริงใจ ขอบคุณมากนะคะ ไซตี้จวิน แต่หนานกงงเยี่ยยดีกับฉันมาก จริงๆ ค่ะ เขาแค่เผลอทำผิด เท่านั้น สิ่งที่ฉันต้องทำคือช่วยให้เขาเดินในทางที่ถูกที่ควร ไม่ใช่ทิ้งเขาไปง่ายๆ นี่เป็นหน้าที่ของสามีภรรยาค่ะ ประกายแสงอบอุ่นวาววับในดวงตาของเธอที่สะท้อนใบหน้าของเขา ฉันอยากให้คุณมีความสุข ขอเพียงคุณมีความสุข ฉันจะได้รู้สึกผิดน้อยลง ดังนั้นกลับไปเถอะค่ะ รอให้คุณเจอผู้หญิงดีๆ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ แล้วค่อยมาหาฉัน ถึงเวลานั้นฉันจะยิ้มพร้อมกับอวยพรให้คุณมีความสุข ทั้งยังยินดีกับความรักครั้งใหม่ของคุณด้วย รั่วปิง ไซตี้จวินอ เหลิ่งรั่วปิงพูดขัดขึ้นมาก่อน คุณจะอยู่ในใจของฉันตลอดไป คุณเป็นคนที่สำคัญมากๆ ของฉัน แต่หัวใจของฉันยกให้คุณหนานกงงเยี่ยไปนานแล้ว นี่เป็นสิ่งที่กำหนดเอาไว้แต่แรกว่าฉันไม่สามารถรักคุณได้ ไม่เพียงแต่รักเขาไม่ได้ ทั้งยังไม่อาจรักซือคงอวี แต่ว่าเธอจะทำอะไรได้ เธอควบคุมหัวใจของตนเองไม่ได้ อีกทั้งหัวใจของเธอก็มีแค่ดวงเดียวเท่านั้น เธอก็มีแค่คนเดียวไม่ใช่ดอกไม้ที่จะแยกกลีบดอกแล้วแบ่งให้ทุกคนได้ เธอเลือกคนที่จะผูกมัดกับเธอได้แค่คนเดียว ไซยาเซวิยนยืนอยู่ที่ประตูเวลาผ่านไปนานเล็กน้อย เธอเริ่มรู้สึกเบื่อ ก้มหน้าลง เอาเท้าวาดเป็นวงกลม ขณะที่เธอกำลังวาดพื้นเป็นวงกลมอยู่นั้นจู่ๆ ก็มีเท้าเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคู่ เป็นเท้าของผู้ชาย หัวใจของเธอหล่นวูบ เงยหน้าขึ้นมาด้วยความตกใจ พบกว่าหนานกงงเยี่ยยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ใบหน้าของเขาเคร่งขรึมราวกับกำลังเรียกพายุลูกใหญ่มากว่าตัวเธอไป ไซยาเซวียนหันไปมองที่ประตูห้องด้วยความหวาดกลัว พูดไม่เป็นคำ คุณหนานกงง ดวงตาเหี่ยวของหนานกงงเยี่ยแช่แข็งไซยาเซวียนจนต้องถอยหลังหนี เธอไม่กล้าพูดอะไรอีก เวลานี้อวิไปหันเองก็เดินออกมาจากลิฟต์ เมื่อเห็นสีหน้าของไซยาเซวียน เขาทนไม่ได้จริงๆ รีบไปคว้ามือเธอเอาไว้ ไปเถอะ ผมพาคุณไปเที่ยวเล่นเอง ไซยาเซวียนเดินตามเขาไปอย่างไม่ยินยอมเท่าไหร่ ไม่ได้นะคะ ฉันไปไม่ได้ กำลังจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว อวิไปหันไม่ให้โอกาสเธอหนีเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น จริงๆคุณก็หยุดไม่ได้คุณอยู่ตรงนี้มีแต่จะเป็นเครื่องระบายอารมณ์ของหนานกงงเยี่ย ไปกับผมเถอะ เมื่อเข้าไปในลิฟต์ ไซยาเซวียนยังคงขัดขืนไม่ได้นะคะ ถ้าคุณหนานกงงทำร้ายพี่ชายของฉันขึ้นมาจะทำยังไง อวิไปหันเลิกคิ้วขึ้นพร้อมกับยิ้มวางใจเถอะครับ หนานกงงไม่ทำร้ายพี่ชายคุณหรอก ถ้าหนานกงออยากจะทำร้ายพี่ชายคุณจริงๆ ก็ต้องทำตอนที่เหลิ่งรั่วปิงไม่อยู่ ดวงตากลมโตของไซยาเซวียนกระพริบปริบๆสุดท้ายเธอคิดบางอย่างขึ้นมาได้ จึงคลี่ยิ้มหวานจริงด้วย คุณหนานกงงเยี่ยไม่กลัวใคร กลัวแค่เหลิ่งรั่วปิงคนเดียว มีเหลิ่งรั่วปิงอยู่ฉันก็ไม่ต้องเป็นห่วง ไปค่ะ ฉันเลี้ยงของอร่อยอร่อยคุณเอง อวิไปหันยิ้มราวกับพระจันทร์เสี้ยวไม่มีปัญหาครับ หนานกงงยืนอยู่ตรงหน้าประตูห้อง 2056 ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ประตู อยากจะมองทะลุเข้าไปด้านในเขาอยากจะถีบประตูทิ้งแล้วบุกเข้าไปมาก แต่ก็กลัวจะทำให้เหลิ่งรั่วปิงและลูกในท้องตกใจด้วยเหตุนี้เขาจึงทำได้เพียงอดทน มือทั้งสองกำหมัดแน่น สิ่งนี้ทำให้เขานึกถึงตอนไปหาชูหนิงซายาที่ประเทศเอ้าตู ไซตี้จวินและเหลิ่งรั่วปิงอยู่ในห้อง เขายืนอยู่ด้านนอก ความรู้สึกที่ไม่รู้ว่าด้านในทำอะไรกัน เป็นความรู้สึกที่ยากจะทานทน ถึงแม้ตอนนี้เขาจะเชื่อใจเหลิ่งรั่วปิง แต่ภายในใจของเขาก็รู้สึกไม่สบอารมณ์ ไม่ว่าผู้ชายคนไหนที่มองมายังผู้หญิงของเขาเขาล้วนมีความคิดอยากจะระเบิดหัวของผู้ชายคนนั้นให้เลยยิ่งไปกว่านั้นผู้ชายคนนี้ยังเป็นไซตี้จวินาที คอยแย่งเหลิ่งรั่วปิงไปจากเขาครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งยังเคยเป็นคู่มั่นของเหลิ่งรั่วปิงอีกด้วย เขาเกลียดการที่ถูกคนอื่นแย่งของที่สุดโดยเฉพาะการถูกกคณะอื่นนะมาแย่งเหลิ่งรั่วปิงไปจากตนทุกครั้งที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เขาล้วนอยากจะฆ่าคน แต่ว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายบ้าระห่ำคนเดิม อีกต่อไปแล้วไม่ใช่หนานกงงเยี่ยที่ทำตามอำเภอใจตนเองอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็ต้องคิดถึงความรู้สึกของเหลิ่งรั่วปิง แม้อยากจะฆ่าศัตรูหัวใจก็ทำต่อหน้าเหลิ่งรั่วปิงไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงอดทนเอาไว้แล้วเปิดประตูเข้าไปช้าๆขณะที่กำลังจะก้าวเท้าเข้าไปก็ได้ยินเสียงของเหลิ่งรั่วปิงเสียงนั้นดังพอให้เขาได้ยิน ไซตี้จวินคุณไปตามหาความสุขของตนเองเถอะนะคะ อย่ามาเสียเวลากับฉันเลย ฉันรักคุณหนานกงงเยี่ย รักจนสุดหัวใจ ไม่มีแรงจะไปรักใครอีกแล้ว ความรักที่ฉันมีให้เขา ถึงขั้นยอมปล่อยวางความแค้นได้ แล้วฉันจะยอมปล่อยมือจากความรักในครั้งนี้เพราะเรื่องเล็กน้อยได้ยังไงคะ ถ้ายอมปล่อยมือไปเพราะเรื่องเล็กๆแค่นี้ ทำไมฉันต้องกลับมาหาเขาด้วย คำพูดที่มาจากใจนี้เหมือนลมในฤดูใบไม้ผลิ ทำให้ดอกไม้ที่อยู่ในใจหนานกงงเยี่ยผลิบาน ดอกไม้ทุกดอกหวานฉ่ำเขาได้ยินถ้อยคำที่ชวนฟังที่สุดในโลก เธอรักเขารักจนสุดหัวใจ ฮึฮึ มุมปากของหนานกงงเยี่ยยกขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ความขุ่นเคืองที่อยู่รอบตัวหายไปราวกับควันบุหรี่ เวลานี้ทุกอนูขุมขนของเขารู้สึกสบายอย่างมาก หนานกงงเยี่ยเปิดประตู เดินเข้าไปในห้องช้าๆเขาตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นสุภาพบุรุษ ไซตี้จะวินหันหน้าเข้าหาประตู ดังนั้นเขาจึงเห็นหนานกงงเยี่ยยก่อนดวงตาสีนินชำเลืองมองไปเล็กน้อย คิ้วขมวด หันไปมองหนานกงงเยี่ยยด้วยยนะยอตาร้อนแรงเขาไม่ได้สัมผัสถึงแรงสังหารตามที่คิดเอาไว้ หนานกงงเยี่ยเดินไปยืนข้างเหลิ่งรั่วปิง ยกแขนขึ้นโอบเธอ มุมปากเผยยิ้มประธานไซมาถึงเมืองหลงตั้งแต่เมื่อไหร่ หนานกงงเยี่ยยอปรากฏตัวขึ้นมากะทันหัน ทำให้เหลิ่งรั่วปิงตกใจ เธอเงยหน้าขึ้นแล้วมองไปที่หนานกงงเยี่ยไม่ได้เห็นสีหน้าเกรี้ยวกราดตามที่คาดคิดเอาไว้ แต่กลับเป็นใบหน้ายิ้มแย้มอย่างเป็นมิตร เหลิ่งรั่วปิงโล่งใจไปเปราะหนึ่ง เธอกำลังคิดบางทีสามีของเธอเองก็กำลังเรียนรู้ที่จะเติบโต กลายเป็นคนที่ใจกว้างมากขึ้น ไซตี้จะวินยิ้มบางๆมาถึงเมื่อวันก่อน หนานกงงเยี่ยยิ้มด้วยความสบายใจ เก็บออร่าสังหารเอาไว้อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแต่งงานของฉันกับรั่วปิง ถ้าประธานไซไม่ติดงานอะไร ขอเชิญมาร่วมงานด้วยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่หนานกงงเยี่ยยพูดักกับไซตี้จะวินด้วยความให้เกียรติ เป็นเรื่องที่น่าตกใจจริงๆเหลิ่งรั่วปิงเงยหน้าขึ้นมองสามีของตนอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา แววตาของเธอตั้งคำถามที่ต้องการจะสื่อว่าคุณกำลังทำบ้าอะไรอยู่ หนานกงงเยี่ยเลิกคิ้วขึ้นที่รักคุณไม่อยากเชิญประธานไซมางานแต่งงานของเราเหรอ เหลิ่งรั่วปิงหันไปมองไซตี้จวินด้วยความลังเลโดยไม่รู้จะพูดอะไร เธอรู้สึกว่าเขาคงไม่อยากมาร่วมงานนะอย่างแน่นอน เพราะถึงอย่างไรก็คงอึดอัดใจมาก แต่ไซตี้จวินกลับยิ้มอย่างสุภาพรั่วปิง ผมจะไปมองงานแน่นอนครับ ถ้าเธอมีความสุข เขาไม่มีอะไรให้ต้องไม่พอใจ จะให้ไปอวยพรเธอในงานแต่ง เขาก็ทำได้ ไซตี้จะวินยิ้มอ่อนโยนผมขอตัวก่อนนะครับ แววตาของเขาเหลิ่งรั่วปิงอ่านออกเขากำลังบอกเธอว่า ถ้าเธอมีความสุขเขาก็ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลด้วยเหตุนี้เธอจึงยิ้มอ่อนโยนขับรถดีๆนะคะ สุดท้ายไซตี้จะวินบยักหน้าให้หนานกงงเยี่ยยาย่างีมีมารยาท เดินผ่านพวกเขาสองสามีภรรยา แล้วเดินออกไปจากห้อง วินาทีที่ประตูปิดลง เหลิ่งรั่วปิงหันไปมองหนานกงงเยี่ยคุณคิดจะทำอะไรคะ เธอไม่เชื่อว่าผู้ชายจอมเผด็จการ เกลียดศัตรูหัวใจเป็นที่สุดอย่างหนานกงงเยี่ยครั้งนี้กลับปฏิบัติต่อไซตี้จวินอย่างสุภาพ หนานกงงเยี่ยเลิกคิ้วขึ้นด้วยความขบขันไซตี้จวินยังกล้าคิดมายุ่งงอกับภรรยาของผม ตอนแรกผมไม่คิดจะปล่อยเขาไป อยากจะถลกหนังเขาออกมาเป็นชิ้นๆ แต่เมื่อกี้ผมได้ยินคำสารภาพรักของใครบางคนเข้า ผมก็เลยตัดสินใจที่จะใจดีสักครั้ง ดวงตาคู่สวยของเหลิ่งรั่วปิงกระพริบปริบๆนึกถึงสิ่งที่เธอพูดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา อดรู้สึกเขินอายไม่ได้ที่ฉันพูดไปทั้งหมดก็เพื่อโกหกคุณไซตี้จวินเท่านั้น คุณอย่าเก็บเอามาคิดว่าเป็นเรื่องจริง ฮ่าฮ่า หนานกงงเยี่ยหัวเราะผมคิดจริงจังไปแล้ว เมื่อกี้ผมได้ยินใครบางคนบอกว่า รักผมสุดขั้วหัวใจ ทั้งยังไม่มีเรี่ยวแรงไปรักกอคอหนอนแล้ว เหลิ่งรั่วปิงหยิกแขนของหนานกงงเยี่ยย้อยด้วยความเขินอายคุณหนานกงงเยี่ยคุณได้ใจมากใช่ไหมคะ หนานกงงเยี่ยยกมาหน้าลงพูดกระซิบข้างหูของเธอ เสียงของเขาเย้ายวนอย่างมากผมได้ใจมากครับ ทุกคำพูดของเขามีความสุขอย่างล้นเปี่ยมเสียงของเขาดังก้องอยู่ในหูของเธอ จากนั้นเขาก็ลดหน้าลงจูบเธออย่างร้อนแรง ก่อวนอวีสั่งให้เฉินลู่เหยาย้ายออกไปจากบ้านในคืนนั้นทันที พร้อมทั้งถอดบอดี้การ์ดออกจนหมด เฉินลู่เหยากลับไปที่วิลล่าของเธอ อยู่เงียบๆคนเดียวเธอไม่กล้าก้าวขาออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียว ที่อยู่ของเธอถูกเปิดโปงหมดแล้ว ตอนนี้วิลล่าของเธอรายล้อมไปด้วยนักข่าวแค่เธอเงยหน้ามองนอกหน้าต่างแสงแฟลชก็ประเดประดังมาที่เธอทันที เช้าวันที่2บริษัทหนานกงงจัดงานแถลงข่าว ประกาศว่าการที่นักแสดงในสังกัดมีพฤติกรรมเหมือนเฉินลู่เหยาแบบนี้ ทำให้ฝ่ายบริหารผิดหวังอย่างมาก จึงตัดสินใจไม่ป้อนงานให้เฉินลู่เหยาอีกยกเลิกงานพรีเซนเตอร์และงานละครของเธอทั้งหมด เมื่ออ่านข่าวในอินเทอร์เน็ตเฉินลู่เหยาก็หลับตาลงด้วยความสิ้นหวัง จากสวรรค์ตกลงสู่นรกในชั่วข้ามคืน ตอนแรกเธอยังคาดหวังกับหนานกงงเยี่ย นึกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นแผนการของเหลิ่งรั่วปิง หนานกงงเยี่ยไม่มีส่วนรู้เห็น คิดว่าเขาจะปกป้องเธอ แต่หลังจากอ่านข่าวแล้ว เธอเข้าใจทุกอย่างทันที พวกเขาสองสามีภรรยากำลังแก้แค้นเธอ สิ่งที่เธอทำเอาไว้ก่อนหน้านี้พวกเขารู้หมดแล้ว คิดไม่ถึงว่าความสัมพันธ์ของสามีภรรยาคู่นี้จะเหนียวแน่นมากขนาดนี้ เธอเสียโอกาสและการได้รับการดูแลจากหนานกงงเยี่ยบนโลกใบนี้ไม่มีใครคอยปกป้องเธออีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เธอถูกโลกทั้งใบทอดทิ้งแล้วจริงๆ ถ้ารู้ว่าสุดท้ายเรื่องจะเป็นแบบนี้ไม่ว่ายังไงเธอก็จะไม่คิดทำเรื่องเลวร้ายเด็ดขาดน่าเสียดายที่โลกใบนี้ย้อนกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ เวลานี้เธอยังจะมีหน้ามีชีวิตต่อไปได้ยังไง หันไปมองรูปของแม่เฉินลู่เหยาก็น้ำตาไหลพราก เพราะความโลภทำให้เธอลืมคำสอนก่อนตายของแม่ สุดท้ายชีวิตของเธอก็แหลกสลายเป็นผุยผง เฉินลู่เหยานั่งอยู่บนเตียง เอาหน้าซุกไว้ที่เข่า นั่งนิ่งอยู่นาน คล้ายกับว่าได้ตายไปแล้ว ถูกต้อง เธอตายไปแล้ว แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ ร่างกายของเธอยังหายใจ แต่จิตวิญญาณของเธอสูญสิ้นไปแล้ว ยังมีอีกคนที่เจ็บปวดเช่นเดียวกับเฉินลู่เหยา เธอคือซย่าอี่มั่ว แต่ซย่าอี่มั่วแตกต่างกับเฉินลู่เหยา เธอเป็นทหารยิ่งเจ็บปวดก็ยิ่งกล้าหาญมากขึ้น เธอไม่ใช่คนบอบบางเหมือนเฉินลู่เหยา ตั้งแต่มู่เฉิงซีจดทะเบียนสมรสกับเวินอีเธอก็ตกเป็นขี้ปากคนตระกูลย่าเสื่อมเสียชื่อเสียง เธอคิดมาโดยตลอดว่าจะแก้แค้นยังไง เธอสาบานกับตนเองว่า ต้องทำให้มู่เฉิงซีเสียใจในสิ่งที่ทำไว้กับเธอไปตลอดชีวิต เกิดเรื่องขึ้นกับเฉินลู่เหยาจนต้องตกอยู่ที่นั่งลำบากห่างจากเธอแค่เวลาสั้นๆ เพียงหนึ่งวันสิ่งนี้ทำให้ซย่าอี่มั่วโมโหมากกว่าเดิม เธอกลด่าเฉินลู่เหยาว่าไร้ประโยชน์ แต่ว่า เธอไม่อยากทอดทิ้งเฉินลู่เหยา ถึงแม้เฉินลู่เหยาจะไม่ได้เป็นดาวที่โดดเด่นดังเดิม เป็นหนูสกปรกที่ทุกคนอยากจะทำร้าย แต่เฉินลู่เหยามีศัตรูคนเดียวกับเธอ พวกเธอยังคงร่วมมือกันได้ เดิมพันเสน่หา ตอนที่ 315 ซือคงอวิเดินทางมาเมืองหลง ในฐานะทหารซย่าอี่มั่วรู้ดีคนที่ยิ่งถูกบีบให้ชีวิตถึงทางตัน ก็ยิ่งมีค่าในการใช้ประโยชน์มากยิ่งขึ้น เพราะพวกเธอได้หมดความหวังไปแล้ว ด้วยเหตุนี้ขณะที่ทุกคนหันหลังให้เฉินลู่เหยาไม่มีใครเข้าไปข้องเกี่ยวกับเธอซย่าอี่มั่วดูจริงใจอย่างเห็นได้ชัด มีแค่เธอเท่านั้น ที่เดินเข้าไปในวิลล่าของเฉินลู่เหยาท่ามกลางแสงแฟลชของนักข่าว เฉินลู่เหยานั่งอยู่บนเตียง เธอยังคงนั่งท่าเดิมมาโดยตลอด แววตาเหม่อลอยในตาว่างเปล่า เธอนั่งกอดเข่าตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้า จากเช้าจนเย็นไม่กินข้าวกินปลาแม้แต่น้อย เธอเสียใจไหม เสียใจมาก เธอพอใจหรือเปล่าไม่พอใจอย่างมาก ซย่าอีมั่วแต่งตัวทะมัดทะแมง ตั้งแต่แตกหักกับมู่เฉิงซี เธอกลับมาแข็งแกร่งเหมือนทหารอีกครั้ง ถึงแม้จะไม่ได้สวมเครื่องแบบทหารแต่เธอมีบุคลิกของทหารแววตาของเธอไม่มีความเย้ายวนของหญิงสาวแม้แต่น้อย แต่เต็มไปด้วยแรงสังหาร เธอที่มีการแก้แค้นเป็นเป้าหมาย ทุกย่างก้าวก่อให้เกิดเสียงลม ออร่าสังหารรายล้อมทั้งสี่ทิศ เฉินลู่เหยาเงยหน้าขึ้นมองซย่าอีมั่ว แล้วก้มหน้าลง ริมฝีปากแห้งและซีดเผือดของเธอเอ่ยพูดเสียยงเรียบ แกมาที่นี่ทำไม ซย่าอีมั่วมองเฉินลู่เหยาที่ไม่ได้ดั่งใจตนเองน้ำเสียงของเธอไม่อ่อนโยนเหมือนที่ผ่านมาฉันมาดูว่าแกแพ้ถึงขั้นไหน เฉินลู่เหยายิ้มด้วยใบหน้าที่ซีดขาว ตอนนี้แกก็เห็นแล้ว ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว กำลังตายทั้งเป็น แกกลับไปได้แล้ว แววตาเหี้ยมโหดของซย่าอีมั่วกวาดมองไปที่หน้าของเฉินลู่เหยา จากนั้นนั่งลงบนเตียงเป็นอะไรไป เฉินลู่เหยาผู้ล้มลุกคลุกคลานในวงการบันเทิงอย่างไม่เคยยอมแพ้ ตอนนี้ถึงกับล้มแล้วลุกขึ้นมาไม่ได้เลยเหรอ เฉินลู่เหยาหัวเราะเยาะตัวเองใช่ ฉันเป็นคนไม่ยอมแพ้อะไร ง่ายๆเมื่อก่อนที่หน้าฉันอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างราบรื่น เพราะมีคุณหนานกสังคอยดูแล แต่ตอนนี้เขาทิ้งฉันไปแล้ว ชื่อเสียงป่นปี้ ไม่มีหน้าจะมีชีวิตอยู่ อีกต่อไปแล้ว ถูกต้อง เธออยากตาย การมีลมหายใจคือความอัปยศอย่างหนึ่ง แล้วทำไมจึงต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปด้วย ซย่าอีมั่วมองเฉินลู่เหยาด้วยความรังเกียจในเมื่อแกไม่กลัวแม้แต่ความตาย แล้วจะยังบื้ออยู่ทำไม ไม่สู้ลุกขึ้นมาฮึดสู้ก่อนตายอีกสักตั้งไม่ดีกว่าเหรอ เฉินลู่เหยาเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจ มองใบหน้าที่เต็มไปด้วยแรงอาฆาตของซย่าอีมั่วแกหมายความว่าอะไร ในตาของซย่าอีมั่วฉายแสงเหี้ยมโหดเหลิ่งรั่วปิงทำให้แกเสื่อมเสียชื่อเสียง แกไม่อยากแก้แค้นหรือไง เฉินลู่เหยาเงียบ แน่นอนว่าเธอไม่พอใจ เธออยากแก้แค้นเหลิ่งรั่วปิง เมื่อก่อนเธอใจกล้านั่นเป็นเพราะมีหนานกงงเยี่ยคอยให้ท้ายเธอรู้สึกว่ามีคนคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แต่ตอนนี้เธอไม่เหลืออะไรแล้ว ทุกคนทอดทิ้งเธอกันหมดฉันจะเอาอะไรไปแก้แค้นเหลิ่งรั่วปิงหนานกงงเยี่ยดูแลเหลิ่งรั่วปิงราวกับหัวใจของตนเอง เธอเข้าใกล้เหลิ่งรั่วปิงไม่ได้ด้วยซ้ำไป สายาอีมั่วยิ้มชั่วร้ายดวงตาคู่สวยหรี่เล็กลงเป็นเส้นตรงฉันจะคอยเปิดโอกาสให้แกเองเป้าหมายของเธอคือทำให้เหลิ่งรั่วปิงตาย ทำให้เวินอีตาย ทำให้มู่เฉิงซีทุกข์ทรมานไปทั้งชีวิต ระยะหลังที่ผ่านมานี้คนในเมืองหลงกำลังให้ความสนใจกับเรื่องหนึ่งอย่างมาก ซึ่งก็คืองานแต่งงานแห่งศตวรรษของคุณชายหนานกงง แต่ว่าวันนี้คนในเมืองหลงก็ให้ความสนใจกับอีกเรื่องหนึ่งเจ้าแห่งผู้สอนหลักความเชื่อที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีของประเทศซีหลิง ซือคงอวี เขามาเมืองหลงเป็นการส่วนตัว ทั้งยังได้ยินว่าจะมาเยี่ยมชมวิหารศาสนาฉังเซิง แลกเปลี่ยนหลักคำสอนและวัฒนธรรมทางศาสนา เจ้าแห่งผู้สอนหลักความเชื่อของวิหารซีหลิงคนนี้เป็นตำนานมากแค่ไหนผู้คนทำความรู้จักเขาได้เพียงจากในหนังสือ โลกอินเทอร์เน็ตและในโทรทัศน์เท่านั้นลือกันว่าเขามีใบหน้าที่งดงาม มีวิสัยทัศน์ ทั้งยังมีความสามารถในการเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ยอดเยี่ยม เป็นผู้ชายที่หน้าตาดีที่สุดในซีหลิงไม่รู้ว่ามีผู้หญิงมากมายแค่ไหนที่หลงไหลไปกับใบหน้าของเขาการมาเมืองหลงของเขาในครั้งนี้คนในเมืองหลงต่างให้การต้อนรับอย่างดี อยากจะเห็นหน้าเจ้าแห่งผู้สอนหลักความเชื่อผู้นี้ ถึงแม้การเดินทางของซือคงอวีในครั้งนี้จะเรียบง่าย มีวัตถุประสงค์ในการมาเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่เพราะเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง ทั้งยังมีความเป็นมาที่ไม่ธรรมดาดังนั้นรัฐบาลของเมืองหลงจึงให้ความสำคัญกับเขาอย่างมาก ผู้ว่าเมืองหลงไปต้อนรับเขาที่สนามบินด้วยตนเอง ทั้งยังจัดพิธีต้อนรับให้อย่างเป็นทางการ ซือคงอวีสวมเสื้อคลุมตัวยาวสีดำของเจ้าแห่งผู้สอนหลักความเชื่อ เดินลงจากบันไดเครื่องบินทีละก้าว ผมสีนิลที่หยักศกเล็กน้อยใบหน้าพระเจ้าประทาน ร่างกำยำสูงใหญ่ บุคลิกน่าเกรงขามดั่งราชาทุกอย่างของเขาทำให้คนเมืองหลงกระจ่างชัดถึงความน่าหลงไหลของเจ้าแห่งผู้สอนหลักความเชื่อ แววตาของเขาเป็นประกาย จับมือกับผู้นำเมืองหลงด้วยความจริงใจ แต่มีตัวเขาเองเท่านั้นที่รู้ว่าการมาเมืองหลงของเขาในครั้งนี้เพราะเรื่องส่วนตัว เขาอยากจะฉวยโอกาสนี้พารั่วปิงกลับซีหลิง ซือคงอวีไม่อยากให้การมาเยือนเมืองหลงในครั้งนี้เป็นเรื่องใหญ่ เขาทำทุกอย่างด้วยความเรียบง่ายดังนั้นหลังจากได้รับการต้อนรับจากท่านผู้ว่าเขาจึงขอเข้าพักในสถานกงสุลของซีหลิงที่อยู่ในเมืองหลงไม่ได้ไปพบปะกับตัวแทนธุรกิจของซีหลิงที่ทำงานอยู่ในเมืองหลงและไม่ได้ไปพบปะกับนักเรียนที่มาเรียนที่นี่ กล่าวโดยสรุปเขาดำเนินการทุกอย่างด้วยความเรียบง่ายวันนี้พักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ค่อยไปเยี่ยมวิหารศาสนาชังเซิงอย่างเป็นทางการ ร่วมกับแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางศาสนา ตอนเย็น เหลิ่งรั่วปิงนั่งอยู่ในห้อง เธอดูโทรทัศน์ที่เวลานี้กำลังฉายภาพท่านผู้ว่าให้การต้อนรับซือคงอวีในสนามบิน เหลิ่งรั่วปิงเหม่อลอยเล็กน้อย ซือคงอวี เขายังคงมีใบหน้าพระเจ้าประทานเหมือนเดิมไม่แปรเปลี่ยน ยังคงเป็นราชาที่ยิ่งใหญ่และยังคงเป็นคนสำคัญในใจเธอ ดังนั้นการปรากฏตัวของเขาจึงทำให้เธอรู้สึกปวดใจ ขณะที่หนานกงงเยี่ยเปิดประตูเข้ามาในห้องนอนเขาเห็นภรรยาของตนกำลังจับจ้องไปที่หน้าจอโทรทัศน์อย่างเหม่อลอย ในนั้นกำลังฉายภาพที่ทำให้เขารู้สึกปวดใจ เขาคือหนานกงงเยี่ย ผู้ชายที่ฉลาดและมีไหวพริบเขาจะไม่รู้ได้ยังไงว่าการที่ซือคงอวีมาเมืองหลงกระทันหันแบบนี้มีเป้าหมายอะไรดูเหมือนว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้อีกครั้งสงครามแย่งชิงภรรยาที่ดูเดือด ซือคงอวี ศัตรูหัวใจที่ไม่ช้าก็เร็วต้องเผชิญหน้ากัน เขาไม่กลัว ขอแค่หัวใจของเหลิ่งรั่วปิงอยู่ที่เขาเขาก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเขาได้แต่งงานกับผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก แน่นอนว่าต้องมีศัตรูหัวใจที่แข็งแกร่งเขาไม่เคยกลัวที่จะแย่งชิงเหลิ่งรั่วปิงกับใครทั้งนั้น แต่ว่า ความรู้สึกที่เหลิ่งรั่วปิงมีต่อซือคงอวีทำให้เขารู้สึกหึงหวงอย่างมาก หนานกงงเยี่ยเดินไปข้างๆเหลิ่งรั่วปิงอย่างไม่สบอารมณ์ หยิบรีโมทขึ้นมา จากนั้นหันไปมองหน้าเหลิ่งรั่วปิงด้วยแววตาไม่พอใจต่อหน้าสามีคุณกลับดูข่าวของศัตรูหัวใจจนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คุณเคยคิดถึงความรู้สึกของสามีตัวเองบ้างไหม เหลิ่งรั่วปิงอารมณ์ไม่ดีเท่าไหร่ เธอกำลังนึกถึงคำพูดที่อาเธอบอกเอาไว้เมื่อหลายวันก่อนเขาบอกว่าชีวิตของซือคงอวีในตอนนี้ย่ำแย่มาก เมื่อกี้ตอนดูข่าว เธอสังเกตเห็นว่าเขาซูบผอมไปมากดังนั้นเธอจึงปวดใจ เมื่อเห็นหนานกงงเยี่ยหึงหวง เธอหันไปมองเขาอย่างหมดเรี่ยวแรงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกสักหน่อยที่คุณรู้ถึงการมีตัวตนของเขา หึงฉันแบบนี้มีประโยชน์อะไรคะ หนานกงงเยี่ยรับรู้ได้ถึงความไม่พอใจของเหลิ่งรั่วปิงเขานั่งลงข้างเธอด้วยความหึงหวงและจนปัญญาในเวลาเดียวกันคุณอยากเจอเขาไหมครับเขารู้มาโดยตลอด เขาไม่มีวันกำจัดซือคงอวีออกไปจากใจเธอได้เธอเจอซือคงอวีก่อนที่จะเจอเขาซือคงอวีฝังรากลึกอยู่ในใจของเหลิ่งรั่วปิงไปนานแล้ว เหลิ่งรั่วปิงส่ายหน้าเจอสู้ไม่เจอยังดีกว่า ฉันขอให้เขามีความสุขก็พอแล้วค่ะ หนานกงงเยี่ยมองใบหน้านิ่งเฉยของเหลิ่งรั่วปิง ถึงแม้เขาจะรู้สึกหึงหวง แต่ก็รู้สึกสงสารเธอ เขารู้ว่าเธอรู้สึกผิดต่อซือคงอวี ดังนั้นจึงไม่สบายใจ หลังจากผ่านไปพักใหญ่ เขาถอนหายใจเบาๆครับ อย่าคิดมากเลยนะคุณคิดถึงสามีตัวเองให้มากๆได้ไหมครับ เหลิ่งรั่วปิงชายตาขึ้นมองแววตาที่อดกลั้นความหึงหวงเอาไว้ของหนานกงงเยี่ยอดหัวเราะไม่ได้คุณอย่าขี้น้อยใจแบบนี้สิคะ สำหรับฉันแล้ว เขาเป็นผู้มีพระคุณสำหรับฉันตลอดไป มีบุญคุณกับฉันมาก ฉันไม่มีวันตัดขาดกับเขาได้ ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับซือคงอวิคุณเองก็รู้ดี ตอนนี้ยังจะมาหึงหวงน้อยยอกน้อยใจอะไรอีก ทำตัวเป็นเด็กไปได้ หนานกงงเยี่ยเข้าใจดีเขาห้ามเธอไม่ให้เป็นห่วงซือคงอวีไม่ได้ เหมือนอย่างในอดีต ที่เขาใจร้ายกับอวีหลานซีเพื่อเหลิ่งรั่วปิงไม่ได้ มนุษย์ต้องการความรักและต้องการญาติมิตร ซือคงอวีเป็นเหมือนญาติคนหนึ่งของเธอ เขาทำตัวเผด็จการเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ เพราะถ้าทำแบบนั้นเหลิ่งรั่วปิงจะโมโห หนานกงงเยี่ยคลี่ยิ้มบางๆนิ้วมืออบอุ่นของเขาลูบจับแก้มของเธอครับ เรื่องอื่นผมไม่ยุ่ง ขอแค่คุณเป็นภรรยาของผมก็พอแล้วเขายิ้มให้เธออย่างรักใคร่เหลือเวลาอีก5 วันนกถึงวันแต่งงานของเราแล้ว คุณลองดูสิครับว่ามีตรงไหนที่ยังไม่พอใจหรือเปล่า หรือว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง เหลิ่งรั่วปิงหันไปมองหนานกงงเยี่ยยด้วยความลำบากใจช่วยเลื่อนวันแต่งงานหน่อยได้ไหมคะ หนานกงงเยี่ยขมวดคิ้วด้วยความไม่สบอารมณ์เพราะอะไรครับเขารู้ดีว่าเพราะอะไร เพราะรู้นั่นแหละ จึงทำให้เขาไม่พอใจ เหลิ่งรั่วปิงรู้ดีว่าสิ่งที่ตนขอนั้นไม่มีเหตุผลช่วงนี้ซือคงอวิอยู่เมืองหลง ฉันไม่อยากเจอเขาค่ะ แววตาของหนานกงงเยี่ยมีน้ำแข็งก่อตัวขึ้นที่รัก งานแต่งงานของเรากำหนดวันเวลาเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแต่เขากลับมาเมืองหลงเวลานี้คุณไม่รู้สึกว่าการมากครั้งนี้ของเขามีจุดประสงค์เหรอครับแววตาไม่พอใจจับจ้องไปที่ใบหน้าของเธอ ตอนนี้คุณท้องได้3 เดือนแล้ว ถ้าเลื่อนงานแต่งงานไปอีก ถึงเวลานั้นคุณจะใส่ชุดเจ้าสาวทั้งที่ท้องโตเหรอครับ น้ำเสียงของหนานกงงเยี่ยไม่รุนแรงเท่าไหร่นัก แต่คำพูดของเขาไม่อนุญาตให้ปฏิเสธได้ เหลิ่งรั่วปิงเองก็ยืนกรานในความคิดของตนเองต่อไปไม่ได้ เธอรู้ดีว่าซือคงอวีมาเมืองหลงเพราะอะไร เธอบอกกับเธออย่างชัดเจนแล้ว ซือคงอวีมาที่นี่เพราะเธอ ดังนั้นไม่ว่างานแต่งงานของเธอจะเป็นวันไหน ยังไงเขาก็ต้องปรากฏตัวอย่างแน่นอน เงียบอยู่พักหนึ่ง เหลิ่งรั่วปิงเงยหน้าขึ้น มองหนานกงงเยี่ยย้อยด้วยความจริงใจที่รักคุณเป็นผู้ชายที่ฉันรักมากที่สุด เป็นพ่อของลูกในท้อง แน่นอนว่าฉันรักแค่คุณคนเดียวเท่านั้น แต่ซือคงอวีเป็นผู้ชายที่ฉันเคารพรักมากที่สุด และเป็นผู้ชายที่ฉันติดค้างมากที่สุด คุณช่วยเห็นแก่ฉัน อย่าทำอะไรบุ่มบ่ามได้ไหมคะ เธอไม่อยากเห็นพวกเขาต้องทะเลาะกันอีก หนานกงงเยี่ยจับมือเหลิ่งรั่วปิงแน่น ถอนหายใจเบาๆที่รัก เหตุผลในการมาเมืองหลงของซือคงอวีคืออะไรคุณน่าจะเดาได้ เขามาเพื่อแย่งคุณไปจากผม ถ้าผมไม่ทำอะไรเขา แล้วผมจะยังเป็นหนานกงงเยี่ยหย่ออยู่เหรอ ซือคงอวีเป็นคนที่น่ากลัวแค่ไหนคุณรู้ดีกว่าผม ถ้าผมไม่เหี้ยมโหดมากพอ ผมอาจจะตายในกำมือของเขาก็ได้ คุณอยากให้ผมเป็นวิญญาณที่ตายด้วยน้ำมือของเขา แล้วให้เขาพรากคุณไปจากผมเหรอครับ แน่นอนว่าไม่ใช่แบบนั้น เหลิ่งรั่วปิงรีบเอามือปิดปากหนานกงงเยี่ยห้ามคุณพูดคำว่า ตาย ฉันไม่อยากให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับคุณแต่ฉันก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเขา ฉันอยากขอร้องคุณ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าทำร้ายซือคงอวีได้ไหมคะ หนานกงงเยี่ยจับจ้องไปที่ดวงตาของเหลิ่งรั่วปิงด้วยความรักใคร่เขาเห็นความหวาดกลัว สิ่งนี้ทำให้เขาสงสารเธอจับใจ หลังจากผ่านไปนาน เขาดึงตัวเธอเข้ามาสวมกอดครับ ผมรับปากคุณ ถึงแม้เขาจะพูดปลอบโยนเธอไปแบบนั้น แต่ในใจของเขารู้ดี ขอเพียงซือคงอวีมาหาเรื่องเขาเขาจะจัดการซือคงอวีขั้นเด็ดขาดอย่างไม่ลังเลไม่อย่างนั้นเขาจะแพ้ราบคาบ